สวัสดีครับวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องง่ายนิดเดียวนะครับเราภาษาอังกฤษจะพูดยังไง แล้วเวลาพูดกับบอสหรือว่าหัวหน้างานภาษาอังกฤษเนี่ยควรจะใช้คำไหนนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเจอกัน My name is Joey เรียนแล้วก็ทำงานที่อเมริกาอยู่ที่อเมริกาเกือบ 30 ปีนะครับEnglish ช่องเนี้ยเราจะมาคุยถึงเรื่องภาษาอังกฤษฉบับคนทำงานนะครับ เริ่มกันเลยเนาะง่ายนิดเดียวนะครับง่ายนิดเดียวพูดยังไงง่ายนิดเดียวก็จะมีโดยส่วนใหญ่จะมี2สอง่ายนิดเดียวก็จะเป็น a piece of cake นะครับ a piece of cake นะครับก็คือแหมเหมือนกับกินเค้กนะเหมือนกับเค้กอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือง่ายนิดเดียวเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปาก แต่ภาษาอังกฤษเขาใช้ a piece of cake นะครับอันต่อไปเลยก็คือ easy as pie นะครับ easy as pie นะครับเหมือนกับกินขนมกินพายอะไรทำนองนั้นนะครับนั่นก็คือ easy as pie นะครับแต่ถ้าพูดกับหัวหน้าที่ทำงานเราควรจะพูดว่ายังไงนะครับ อันแรกเลยเราจะมาบอกกันว่า that's manageable. That is manageable. For example, let's say, "Joey, can you do this for me?" นะครับเราจะบอกว่า easy as a piece of cake มันก็ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเราจะบอกว่า yes, that's manageable นะครับ manageable ก็คือเราสามารถทำจัดการกับมันได้นะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็ "Joey, can this be done?" นะครับอันนี้ทำได้ไหม Can this be done? เราก็จะบอกเขาว่า That's pretty straightforward. That's pretty straightforward ก็คือมันแบบเรียบตรงไม่ซับซ้อนอะไรทำงานทำนองนั้นนะครับ นั่นก็คือง่ายนิดเดียวเวลาพูดกับที่ทำงานนะครับ โอเค แล้วโดยส่วนใหญ่จะใช้คำยังไง คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยนะครับ แล้วจะได้เพื่อนเพื่อนเขาจะได้เอาไปใช้ด้วยสำหรับงานแล้วอย่าลืมติดตามช่องนะครับ แล้วเราจะได้เจอกันอีก สวัสดีครับ บ๊ายบาย.